วันนี้เราจะไปถ่าย MV ของคุณมิกซ์เฉลิมศรี
เพื่อนมา
สวัสดีค่ะคุณแดนนี่
สวัสดีครับ
การร่วมงานครั้งแรกในรอบสองปี และเลย ทุกคนในรถร้องไห้ เขาบอกว่าคู่นี้ร้องไห้เยอะที่สุด
ไม่เคยร้องไห้ออกกล้องเลย
สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่
ไปไหนคะคุณแม่
หกโมงเริ่มเริ่ม วันนี้เราจะไปถ่าย MV นะคะ ของคุณมิกซ์เฉลิมศรี
ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า
เป็นเพลงที่เศร้ามาก แต่วันนี้มันมีอะไรที่พีคกว่านั้น อ่ะ พร้อมยังพร้อมแล้วต้องไปดู
พร้อมยัง
เพราะมันพีคเกิน ตัวแม่เกินอันเนี้ยเจอกันจ้า
ไป
ถ้าไม่มีฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า จริงว่าเธอจะอยู่ได้หรือเปล่า
ยังไม่ทันถ่ายเลยอ่ะ เพลงมันเศร้ามากค่ะ จะได้ถ่ายไหมวะ ก็ยังไม่ทันสั่งร้องไห้เลยกูร้องไห้ละ แต่ก็ไม่แน่พอไปอยู่หน้ากองมันอาจจะแบบว่า คนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะแบบไม่ได้ร้องก็ได้อะไรเงี้ย ไม่ฟังละ เดี๋ยวก่อน ถ้าฟ้าเราเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นพ่อก่อนดีกว่า เปลี่ยนมูดก่อน
เปลี่ยนโหมด
แขกรับเชิญพิเศษมาละ
แขกรับเชิญพิเศษ
พิเศษมากรับรองว่าทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์แน่นอน
พิเศษสุด
คุณกำลังเดินมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแดนนี่
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้าง การร่วมงานครั้งแรกในรอบสองปี
ก็โอเคครับ
คุณแดนนี่ผอมมากนะคะช่วงนี้ ซึ่งดิฉันที่อ้วนขึ้น แต่พี่แดนนี่รู้อยู่แล้ว เพราะว่ากี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไทรอยด์น้ำหนักก็จะขึ้นขึ้นลงแบบ
เราไม่กินยาไง
ถูก
อ่าไป
ว้ายคุณแก้ว สวัสดีค่ะ เก๋ไก่สไลเดอร์ เอาเธอมาใน part ไหนอะ
เรามา part แบบว่าคนเดียวนะ ในในวิวดูมีคนเดียวนะ นี่คุณมีคู่หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวคุณจะเห็นคู่ฉันแล้วคุณจะร้องกรี๊ดคุณเก๋ไก่กูยังร้องกรี๊ดเลย อีเพื่อนโทรไปไม่รับทำไมนะ
กูจะรับสายที่กูรู้ว่ากูได้เงิน
น้องเขาประมาณห้าขวบ
จะเจ็ดแล้วครับ
แล้วค่ะเหมือนพี่มากค่ะเหมือนบางทีจะดุมันอะแล้วเรารู้สึกเหมือนแบบ
ดูตัวเองเหรอ
เออมันเหมือนกัน
เหมือนจนบางทีพ่อมันกลัว
เหมือนมากสายตาทุกอย่างแบบคำพูดแบบ รู้เลยกระเทยเลี้ยงอะ ทีมงานขึ้นหน้านะคะ ไม่รู้ใครถ่าย เออแล้วงงมาก
ค่ะ
มาแล้วเจ้าของเพลง
สภาพกูเหมือนกันละ
ไม่มีใครถ่ายกูเหมือนนี้เลยอ๋อถ่ายอยู่
ยืนถือกันเงี้ยตลอดเวลาห้าคนไม่รู้จะใช้ฟุตไหนห้ามุมอย่างกล้องคิมคาเดเชียน
เรามีเพื่อนที่ช็อตอันนี้คือช็อตช็อตเลย การแต่งหน้านี้ก็จะเป็นการทดสอบศักยภาพของแป้ง เอ็ม เค วาย Beauty จะย้ายอย่างมาบ่าค่ะ เสร็จแล้วจ้า
แต่ไปเดินแบบเหรอ
วันนี้กูแต่งหน้ามาสุดแล้วนะ
แต่ผมมึงจึ้งนะ
ก็เดี๋ยวหวี
แต่นะ
โอ้โห
เหมือน homeless สุด
คนเราชีวิตเห็นไหมล่ะมีขึ้นมีลง เราเป็นครีเอทีฟที่เก่งได้วันหนึงเราก็เป็นขอทานได้เหมือนกัน
เฮ้ย
อุตส่าห์เอามาให้อีอ่ะไปเปลี่ยนชุดตอนนี้ ชุดเสร็จแล้วนะคะพี่เจ๊พี่เจ๊
พี่เช็คพี่เช็ค
แอมเจียค่ะ
ไม่เป็นไรมึงเหมือนใส่ชุดคอนเดียวกัน
เหมือนปะ
บลา
นัดกันเลยเก๋ไก่
คือติมเตอร์ชา
เก๋ไก่มีความรู้สึกไงบ้างที่เพลงของเก๋ไก่เนี่ยออกมาประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็ก่อนเคยสัญญานะคะว่าว่าอะไรนะพี่
มึงฟังนะคนไม่รู้เรื่องกับไม่รู้เรื่องคุยกันก็แล้วแต่ ถ้าทนดูได้ก็ดูไป
เราไม่ได้คุยกับเราไม่ได้คุยกับ
เห็นไหมล่ะ
เราไม่ได้คุยคนเดียว
มันเป็นอย่างงี้
โอ๊ยโอ๊ย
มันยืนด้วยกันมันยังไม่คุยกันเลยอ่ะมึงดู
เราคุยกับคุณแหละ
ใช่แล้ว
คนที่อยู่ทางบ้าน
แล้วคุณคุยกับใคร
ไม่ใช่นะ
แล้วเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ก่อนจะถ่ายก็ต้องมูก่อนนะคะ
ทีมงานคุณภาพต้องแบบนี้นะคะ
ทีมงานคาเดเชียนเวอร์ดูทาเต่าอยู่
แม่ชีลุกไปนี่คาเดเชียนเขาไม่ทาเต่าค่ะอะไรเชียนไม่ทาเต่าเหรอยังไงอะ
เป็นเรื่อง
ใครขึ้นก่อน
สวัสดีครับ โอเค อันนี้มันเป็นรถบัสพี่มิกอ่ะเขาอยากให้เราเล่าคอนเซ็ปต์ของเพลงที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ รถบัสเนี่ยมันแทนการเดินทางเนอะมันเล่าถึงความสัมพันธ์ที่แบบเราขึ้นมาด้วยกันแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะต้องแยกจากกันไป ก็แบบนั่งชมวิวนั่งมองคือการเล่าว่าอยู่ด้วยกัน แล้วมันก็จะต้องมี break up moment จะแยกกันตรงนี้แหละ แล้วมันเป็นการตัดสินใจร่วมกัน เนื้อเพลงมันคือการพูดว่าเธออยู่ได้ไหมเพียงลำพังมันเหมือนเป็นความเป็นห่วงของเรา ถึงแม้ว่าเราจะแยกกันไปอ่ะ สุดท้ายคนเราอ่ะมันก็จะมีความห่วงใยบางอย่างที่รู้สึกว่าคนเคยรู้จักกันแล้วอ่ะไม่รู้ว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงบ้าง
พร้อมขึ้นรถไหมคะ
เบาะเนี่ยครับด้านในสุด
ค่ะใช่ค่ะด้านในสุด
ขอบคุณครับครับ
ครับ เละครับเละ
เละ
และ
เละเลย ทุกคนในรถร้องไห้ เขาบอกว่าคู่นี้ร้องไห้เยอะที่สุดแต่มันเศร้าจริง เหมือนแบบตั้งแต่ฉันเลิกกันมาฉันไม่เคยได้พูดอะไรกันเลยแล้วเพลงอ่ะมันเศร้ามาก ก่อนเคยสัญญาแล้วมันแบบ
อืม
ก่อนเคย
เราเคยสัญญากันไว้อะไรอย่างเงี้ย
สัญญ
คือมันร้องกันมาเอง มันไม่มีการ setting เหมือนเรารับรู้ได้ว่ามันเป็นความในใจของเราแล้วก็มันก็เป็นความในใจของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่แดนนี่ก็ร้องไห้เยอะมาก
ว่าจะมีมีแค่เราตลอดไม่เคย นึก โลกแห่งความจริงฉันร้ายกาจ
พี่แดนเป็นไงบ้างคะ
อืม ผมไม่เคยร้องไห้ออกกล้องเลย
อีมิกคู่คุณเละสุดร้องไห้แบบทั้งคันจะร้องไห้ไปกับคู่กู
ทำดีมากเดี๋ยวมีให้ร้องอีกตรงนี้
พี่แดนร้องไห้แล้วบอกว่าอยากเห็นหน้าคนแต่งเพลง
จริงเหรอ
บอกว่าไม่เคยร้องไห้ออกกล้องอันนี้ครั้งแรกที่ร้องไห้ออกกล้อง
ร้องไห้เพราะว่าตามึงบวม
อ๋อไม่ได้แบบเขาไม่ได้ซึ้งอะไรหรอ
สงสารมันเนาะเจนนี่ร้องได้อ่ะ
โอ้โหร้องไห้
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวรอดู
รอดูเลยนะซีนใหญ่
แต่งเองเหรอ
ใช
สุ่ดว่า
หนูมีความสามารถนะ
สุดว่า
รู้ไหมเนี่ย
รู้รู้ตอนเนี้ย
เพิ่งรู้ด้วย
แม่ร้องไห้
ปริมปริมแสดงมาเลย
แม่มาขายไหมเดี๋ยวเตรียมซื้อ
เขาว่าแต่
หนูมีความสามารถนะ
รถรถออลิอยู่ข้างล่าง
เอา
เอาล่ามาสองเอาออลิเท่าไหร่คะโอนเงินค่ะ
อืม ไม่ไม่ไม่เอามาให้เธอไม่ได้
ไม่อะแม่ไม่เอา อุ้ยตายแล้วอ่ะแม่โฆษณาหน่อยค่ะแม่ในวอล์กหนู
พอ เขาเก็บอะไรค่ะมิวกี้เคยทานแล้ว
โคตรอร่อยพูดจริงๆอร่อย
อันนี้เป็นรสลาบเป็นแบบว่าลาบจริงๆน่าจะยังไม่เคยกินรสลาบจริงๆแล้วอ่ะมีห้ารส
มา จอยอะแม่วันละสี่ซอสคอทัฟเฟิลนะคะ
ไปไปจอย
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณค่ะ
สั่งที่ไหนแม่
และแอดเวนิวฟิลกูดค่ะ
ล่าสุดเพิ่งเจอพี่แดนนี่ไปงานที่มีกาเนส
ก็เป็นงานแบบประชุมผู้ปกครอง
เราเก่งไหมถามหน่อย
ไม่เก่ง
เห็นพี่แดนนี่เดินเข้ามามีใจวูบใจแป้วใจคิดถึงไหม
ไม่ได้คิดถึงแบบนั้นน่ะเป็นห่วงมากกว่า
ถ่าย เอ็ม วี แล้วร้องห่มร้องไห้
ตอนแรกก็คิดว่าไม่ร้องเพราะว่าเป็นผู้หญิงแบบ strong อยู่แล้วแต่พอเพลงก่อนเอ่ยสัญญา มันมาเลยนะ
อุ๊ยขอถ่ายหน่อยไม่ค่อยได้เห็นภาพนี้
คือมิกโอเคเป็นส่วนหนึ่งเพื่อนให้มาเล่นก็มารับอะไรเงี้ยแต่อีกส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเพลงนี้มันโดนมากๆแล้วเราอยากถ่ายทอดให้คนเห็นว่าแบบมันคือความรู้สึกจากข้างในที่เราไม่เคยพูดเลยแล้วก็ไม่ได้อยากพูดด้วยไม่ได้อยากอธิบายว่าเธอรู้ไหมแบบฉันเป็นห่วงเธอนะ ตอนที่บอกว่าเธอจะยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพังอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกมาตลอดว่าเราเป็นห่วงเขา ไม่ว่า จะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องเงินเรื่อง ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยเออเป็นสิ่งที่เราแบบเป็นห่วงเขามากที่สุดแต่ว่าก็ไม่ได้อยากพูดอะไร เพราะว่าก็เหมือนมันก็แยกย้ายกันไปนานแล้วอะไรเงี้ย
เพลงมันพูดได้แล้วมันก็เลย
เพลงมันพูดได้แล้ว
มันก็เลยแบบ
มันก็เลยออกมาเป็นภาพแบบเราเคยผ่านเรื่องที่มันแบบดีร้ายสุขทุกข์อะไรเงี้ยมาด้วยกัน
เข้า ทุกใบไม้ร่วงโรย
ต้องมีร่วงโรยแล้วผลิบานซึ่งแบบอันนี้มันจริงอ่ะมันแบบเออใบไม้มันต้องมีร่วงโรยไปแล้วมันก็วันหนึ่งมันก็จะต้องแบบผลิบาน
มันก็มีอืม
แล้วแบบเธอจะยืนแบบ ตากฝนได้ไหมเพียงลำพังคือคำว่าตากฝนในที่นี้มันอาจจะไม่ได้แบบ ตีกูไม่ได้ตีความหมายเป็นว่าแบบเธอยืนตากฝนได้ไหมเพียงลำพังคือความหมายที่กูตีคือแบบ เธอจะอยู่ได้ไหมถ้ามันเจอมรสุมหรือปัญหาอะไรเงี้ยเพียงลำพัง ถึงทุกวันนี้ก็ยังเสียใจอยู่หมายถึงว่าเราก็ยังไม่ได้เจอคนที่เรารู้สึกปลอดภัยแล้วเราอยากฝากชีวิตไว้เหมือนตอนที่เราอยู่กับเขา
ตอนที่คบกันมิวกี้ดูแลพี่แดนดีไหม
ดูแลดีผมก็บอกเสมอว่าแบบเขาจะคอยจับผมแต่งตัวแบบนู้นอ่ะออกจากบ้านต้องเป็นแบบนี้นี่นี่นู่นนี่ก็จะคอยช้อปปิ้งทุกอย่างอ่ะเป็นห่วงผมต้องแต่งตัวแบบนี้คุมโทนแบบนี้
ยังเป็นห่วงกันอยู่ไหมอ่ะ
เป็นห่วงตลอด
ก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพเพราะเขาเป็นคนสุขภาพไม่ค่อยดีถ้าสมมติมีวันหนึ่งคุณต้องมีคนที่เข้ามาดูแลก็ขอให้เขาดูแล ให้ได้ดีๆแล้ว
เลิศมากดีมากที่สุดคือที่
เพลงดีเวอร์
แล้วแม่คือแพลนแยกจริงๆ
จะบอกว่าไงดีอ่ะ คือเป็นคำพูดอาจจะไม่มี ก็คือณตอนนี้ก็เป็นเวนี้
แม่อยู่กันมากี่ปี
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ยี่สิบสามปี
คิดไหมแม่เคยคิดเรื่องนี้ป่ะหรือไม่เคยคิดเลย
มันก็รู้โดย auto มากกว่า
เราเชื่ออยู่แล้วว่ามันต้องมีสักวันที่มันจะเป็นอย่างเงี้ย
มันมีบทบาทที่มันมันต้องไปอ่ะเอองาน
อ่า แต่เราก็ยังแบบเป็นมิตรภาพกันอยู่
เออความเออความรู้จักกันมันอยู่ตรงนี้อ่ะมันไม่ได้แบบตัดชื่อ
เออเออ
เมื่อไหร่นิวจิ๋วมันจะขึ้นเวทีร่วมกันอีก
ก็ไม่ได้ commit ตรงนั้นเนาะจริงๆแล้วอะ
อืม
let it go let it be ทุกอย่างให้มัน flow ไปก่อน
วันนี้ดีใจที่ได้เจอแม่แม่นะ
ค่ะ
เช่นกันค่ะ
คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราจาก เอฟ ซี นิวจิ๋วนะคะ
กูเหมือนแม่
แล้วตัวเล็กมา
มึงก็สถานเลย
ก
เจอกันน้องสาวแล้วกลับยังไงอ่ะกลับ
ค่ะ ขับรถกลับค่ะ
โอเคเจอกันนะเก๋ไก่บ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่เจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค รอด
จริงครับ
หน้ากูไม่เหลือไว้ถ่ายของตัวเองนะอีดอก
ให้มาร้องไห้โชว์ใช่ไหม
แต่กูถ่าย
เธอรู้ว่าฉันร้องเพลงไม่ได้เธอเลยให้ฉันมาร้องไห้โชว์ใช่ไหม
เพลงมึงอ่ะแค่มันขึ้นอ่ะ กูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันก็คือร้องไห้อย่างเดียวอ่ะ
วันนี้ thank you มากนะคะพี่แดนขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าไม่มีฉันจะอยู่ได้ไหม เพียงลำพัง